If you wanna go to the bar, drinks on us. If you wanna go to the bar, drinks on us. If you wanna go to the bar, drinks on us. If you wanna go to the bar, drinks on us. He buying everything for me, that Rebel and the Henny.
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาพูดเรื่องที่คนเขาสงสัยกันนะครับ ก็คือหลังจากที่คุณดำเนินการเรื่องการทำ Visa เรียนเสร็จแล้วอ่ะคุณจ่ายค่าใช้จ่ายในการเรียนค่าเทอมค่าอะไรให้กับโรงเรียนให้กับเอเจนต์อะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่คุณก็อยากรู้ว่าหลายคนอยากรู้ว่าแล้วตอนไปอ่ะคุณจะมีเงินติดตัวไปเท่าไหร่ถึงจะดี บางคนก็แบบบางทีผมเข้าใจนะบางทีต้องประหยัดงบอ่ะเพราะว่าค่าเรียนเราก็แพงไปแล้วใช่ไหมเราก็จ่ายเยอะไปแล้ว ก็อยากรู้ว่าควรจะเอาเงินก้อนแรกไปเท่าไหร่ ก็คือ ผมอยากให้คุณรู้ก่อนว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หลังจากที่คุณสมัครเรียนเสร็จแล้ว จ่ายเงินให้กับบริษัทที่เขาจะพาคุณไปแล้ว ให้กับเอเจนต์ครบเรียบร้อยแล้ว เงินที่จะอยู่ในกระเป๋าคุณอ่ะที่คุณจะเตรียมไปอ่ะมันจะมีอะไรบ้างที่ต้องใช้หลักๆก็คือ ข้อแรกเลยก็คือ ค่าเครื่องบิน ค่าเครื่องบินนี่ถ้าใครทำ Visa ที่ไปเรียนแบบสั้นๆอ่ะประมาณ 6 เดือนอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ซื้อแบบตั๋วเครื่องบินไปกลับเลย เพราะมันจะถูกกว่า อย่างเช่น ถ้าคุณไปอย่างเดียวอาจจะประมาณสัก16,000ขาไปอย่างเดียวนะ16,000แล้วขากลับคุณก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณซื้อเลยไปกลับก็อาจจะประมาณแค่สัก20,000นิดๆงงไหมถ้าไปอย่างเดียว16,000ถ้าไปกลับอาจจะ20,000เนี้ยผมก็อยากให้คุณซื้อไปกลับเลย แต่ในเรื่องตั๋วเครื่องบินนะคุณอาจจะจ่ายให้กับเอเจนต์แล้ว ถ้าใครจ่ายให้กับเอเจนต์แล้วก็หักลบอันนี้ไปเข้าใจไหมก็คือตั๋วเครื่องบินประมาณ20,000แต่ถ้าคุณจ่ายแล้วก็หักลบอันนี้ไป แต่พอไปถึงปุ๊บคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายก็คือที่พัก ที่พักที่นู่นนะมันก็มีหลายแบบ แต่ผม เฉลี่ยเป็นคนแล้วกันว่าคนหนึ่งอ่ะจะต้องจ่ายเท่าไหร่ต่ออาทิตย์ และควรจะเตรียมไปจ่ายกี่อาทิตย์ก่อน คือค่าที่พักที่นู่นเขาจะคิดเป็นอาทิตย์ใช่ไหมผมเฉลี่ยคนละ150ใช่ไหมก่อนเข้าอ่ะคุณจะต้องจ่ายให้กับเจ้าของบ้าน ก็คือเจ้าของบ้านเช่าที่คุณเช่าอะไรเงี้ยเขาจะคิดเลยว่าก่อนคุณเข้าไปอยู่มันก็เหมือนบ้านเช่าที่นี่อ่ะเหมือนที่ไทยอะไรเงี้ยก็คือคุณจะต้องจ่ายล่วงหน้า2อาทิตย์ แล้วก็มัดจำ2อาทิตย์ เข้าใจไหม ถ้าอาทิตย์ละ150ก่อนเข้าคุณต้องจ่าย600เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณก็ไปคูณกันเองประมาณ 25-26 ต่อ1เหรียญนี่คือเงินก้อนแรกที่คุณจะต้องจ่าย ก็คือค่าบ้านประมาณ600เหรียญแล้วคุณก็สามารถเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นเลย แล้วค่ากินค่าใช้ล่ะ ค่ากินผมคิดว่าค่าอาหารค่าข้าวอ่ะ ตีให้ กินแบบดีๆเลยนะ ก็สักมื้อละ20เหรียญวันหนึ่ง3มื้อ ตีโง่ๆเลย วันละ3มื้อก็60เหรียญ60เหรียญ ผมให้คุณไปอยู่ โดยที่ไม่ต้องทำงานเลยไปปรับตัวไปลองหางานทำไปมีเพื่อนไปเรียนก่อนสัก2อาทิตย์ คุณก็คิดไปเลยว่าวันละ60เหรียญ คูณ14 นี่คือค่าที่คุณจะต้องเอาไปนะคือค่ากิน แต่มันก็จะมีค่าเบ็ดเตล็ดอีกก็คือ ค่ารถมันก็จะมีเป็น Opal card Opal card ที่ผมเคยทำในคลิปอื่นๆไปก็คือเป็นบัตรที่ขึ้นรถทุกอย่างก็ได้อย่างเงี้ย มันเติมครั้งหนึ่งประมาณแล้วแต่คุณ20 40 50แล้วแต่คุณ ผมตีกลมๆเลยก็คือค่าอาหารภายใน2อาทิตย์ที่คุณยังไม่มีงานทำก็คือวันละ60คูณ14ค่ารถผมตีให้ไปเลย100เหรียญส่วนจะมีค่าใช้จ่ายอื่นแบบพวกค่าซื้อของค่าซื้อโทรศัพท์ค่าซื้ออะไรส่วนตัวของคุณคุณก็เตรียมกันไปเองแต่หลักๆสำคัญมันก็จะมีแค่ค่าบ้านที่ต้องจ่ายล่วงหน้า2อาทิตย์ มัดจำ2อาทิตย์ในเฉลี่ยคนละ150เหรียญ แล้วก็ค่าข้าวค่าอาหารตกมื้อละ20เหรียญ วันหนึ่ง3มื้อไม่รวมกับคุณเที่ยวนะคุณเที่ยวคุณก็ เอาไปเองนี่ผมในชีวิตประจำวันแต่ใครโชคดีไม่ถึง2อาทิตย์ที่ผมบอกบางคนอย่างผมเนี่ยมาอยู่ได้ 3-4 วันก็มีงานทำเลย ผมก็เอาเงินมาประมาณส่วนตัวนะผมเอาเงินมาประมาณ 40,000 บาท 40,000 บาทจ่ายค่าห้องไปประมาณ 10,000 กว่าบาทค่าเข้าอ่ะ10,000 กว่าบาท 20,000 ตีไป 20,000 ก็จะเหลือประมาณ 20,000 20,000 นี่ผมก็อยู่ได้ประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์อะผมก็หมดแล้วอะแต่ผมโชคดีไงแบบไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็ฝากงานให้หางานให้อะไรเงี้ยทำงานในร้านอาหารก็ทำไปก่อนก็ทำวันหนึ่งก็ได้ประมาณ150เหรียญต่อวันถ้าทำเต็มวันนะคุณก็ทำงานวันเดียวก็จ่ายค่าห้องได้แล้วสบายบางคนก็ยังไม่อยากทำงานก็ขออยู่ก่อน2อาทิตย์ขอไปเที่ยวขอไปดูอะไรเงี้ยคุณก็เตรียมเงินไปอย่างที่ผมบอกอย่าเตรียมไปเยอะบางคนอ่ะมาปรึกษาผมว่าเตรียมไปค่าแบบ pocket money อ่ะแบบ เพื่อไปใช้อ่ะ200,000พอไหมคือมันเยอะไปคือถ้าคุณแบบไม่คิดจะหางานทำอ่ะคุณก็เตรียมไปเถอะแต่ถ้าคุณคิดว่าจะหางานทำเลยอ่ะก็แค่ค่าบ้านอย่างที่ผมบอกแล้วก็ค่ากินวันละ50เหรียญก็คูณ25 26เข้าไป นะครับสรุปแล้วนะครับ1คนที่ควรจะมีเงินติดตัวไปนอกจากค่าเรียนค่าอะไรที่คุณจ่ายที่ไทยไปแล้ว คุณควรจะมีเงินติดตัวไม่เกินผมว่าไม่เกินนะไม่ใช่ไม่ต่ำนะไม่เกิน 50,000 บาท ผมว่า 50,000 บาทนี่กำลังดี เพราะว่าคุณจะต้องไปซื้อซิมการ์ดคุณจะต้องจ่ายค่าบ้านก่อนคุณจะต้องไปเจอเพื่อนคุณจะต้องจ่ายค่ารถคุณจะต้องจ่ายค่านู่นค่านี่อาจจะมีค่าเสื้อผ้าถ้าคุณไปหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็ประมาณ 50,000 เหรียญกำลังดีนะสำหรับใครที่อยากไปเรียนต่อประเทศออสเตรเลียนะครับไปเรียนด้วยไปทำงานด้วยอ๋อผมไม่ได้รับ ปรึกษาเรื่องทำงานอย่างเดียวนะมีหลายคนปรึกษาผมว่าอยากไปทำงานอย่างเดียวอ่ะคือถ้าคุณอยากไปทำงานอย่างเดียวมันก็ต้องเป็นวีซ่าทำงานคุณก็ต้องไปติดต่อกรมแรงงานหรืออะไรผ่านขั้นตอนอะไรของรัฐบาลไทย แต่ถ้ามาปรึกษาผมผมก็จะแนะนำให้ไป ลงวีซ่า นักเรียนไปเรียนภาษาเพราะเรียนภาษามาเรียนแค่วันละนิดเดียวคุณก็ไปทำงานเก็บเงินได้แต่ถ้าไปทำงานอย่างเดียวอ่ะอันนี้ยากเพราะต้องมาติดต่อกรมแรงงานติดต่อผมก็ไม่ค่อย สันทัดเรื่องนี้เพราะผมใช้ประสบการณ์จากที่ผมเป็นเองมาบอกให้ฟังนะครับใครอยากปรึกษาผมเรื่องใดนะครับก็ไปที่ลิงก์ Facebook ของผมใต้คลิปนี้ได้แล้วก็อาจจะ ถามคำถามไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมาตอบว่าคุณควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับและใครที่อยากให้ผมแนะนำเอเจนต์นะครับก็ปรึกษาผมมาได้นะครับผมมีรู้จักเอเจนต์ดีๆเยอะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าคุณควรเหมาะกับเอเจนต์แบบไหนบางทีอย่าไปเชื่อในอินเทอร์เน็ตมากเพราะว่ามันมีคนเคยโดนหลอกมาแล้วเพิ่งมาปรึกษาผมเมื่อวานนี้เองแม่งโดนหลอกเสียเงินไป200,000อันนี้อันตรายมากนะครับอย่าหลงเชื่อถ้าใคร ยังไม่รู้ว่าจะหาข้อมูลเอเจนต์ยังไงก็ไปดูคลิปอื่นผมที่ผมแนะนำเอเจนต์ดีๆควรเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับสวัสดีครับ